ค่ะวันนี้ Galaxy Channel ศรัทธาพารวยนะคะ อาจารย์ฐัชชาจะ pick a card ในหัวข้อวันนี้น่าสนใจมากๆเลยคือ ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกอะไรนะคะ เชิญอาจารย์ฐัชชาทักษานาคีค่ะ หรือว่าอาจารย์ฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าใสนะคะ จะมา pick a card ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์อย่างนี้นะคะ ตามที่น้องอิงนะคะ ได้บอกไปแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าเทวดาเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะทีนี้เนี่ยมีอาจารย์เนี่ยเฉลี่ยออกมาตรงนี้นะคะ อาจารย์จะจับมานะคะ มี การ์ดเนี่ยที่เป็น หมายเลขเนี่ยอยู่5หมายเลขนะคะ มีอยู่5หมายเลขนะคะ ให้เลือกนะคะ มีหมายเลขที่1นะคะ เป็นรูปนี้นะคะ ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้จัก ไม่เป็นไรนะคะ มีหมายเลขที่2นะคะ เป็นรูปนี้ นะคะ มีหมายเลขที่3โทษนะคะแป๊บนึง อันนี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ มีหมายเลขที่3เป็นอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ มี5หมายเลขนะ มี5หมายเลขนะคะ มีหมายเลขที่3นะคะ ตามนี้นะคะ หมายเลขที่4นะคะ เป็นหมายเลขนี้ นะคะ เป็นรูปนี้นะคะ ตามนี้ นี่หมายเลขที่4แล้วนะ สุดท้ายค่ะ หมายเลขที่5ค่ะ เป็นรูปนี้ นะคะ เลือกอะไรกันบ้างนะคะ เลือกอะไรนะคะ เป็นรูปนะคะ ตามหมายเลขนี้เลือกได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลขที่1หมายเลขที่1เป็นรูปหมูนะคะ เป็นยังไงบ้าง ว่าเทวดาอยากบอกอะไรท่านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตใส่แว่น อ่ะในสถานการณ์โควิดนะคะสำหรับผู้ที่เลือก card นี้นะคะเป็น หมูวลาหะนะคะ บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็คือยังเรื่องของการเงินเรื่องอะไรเนี่ยยังดีอยู่ถ้าคุมสถานการณ์หรือคุมจิตใจตัวเองได้หรือคุมบริวารได้นะคะทั้งหมดเกี่ยวหมดนะคะแต่ให้ระวังในเรื่องของการสังสรรค์นะคะระวังในเรื่องของการสังสรรค์นะคะจะแบบว่า ต้องแบบเหมือนแบบว่าต้องรักษาระยะห่างนะคะ ในช่วงนี้การ์ดอย่าตกนั่นเองนะคะ แต่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้ออกมาเลยนะคะออกมาแต่แค่ว่า ในบางสถานการณ์เนี่ยก็ทำให้คุณสำเร็จได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักแปลกมากเลยถ้าเลือกใบนี้นะคะเลือกใบนี้ดูเป็นแบบว่าเทวดาอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในสถานการณ์โควิดเนี่ยคุณยังไปได้ดีอยู่แต่คุณเนี่ยก็คือควรลดการสังสรรค์ไม่ควรไปสังสรรค์กับ แบบออกไปข้างนอกที่อโคจรอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าให้เหมือนอยู่กับคนรักได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าให้คุณเนี่ย เหมือน ในมองอีกมุมนึงก็คือเทวดาบอกว่าคุณจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะจากหลังจากที่คุณเนี่ย เหมือนแบบผ่านอะไรแบบไม่ดีมาเกี่ยวกับความรักนะคะแปลกมากเลยนะคะสำหรับคน เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ สำหรับคนเลือกหมายเลขหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหมายเลขสองกัน หมายเลขสองนะคะเทวดาอยากบอกอะไรคุณนะคะสำหรับผู้เลือกหมายเลขสอง ไพ่นี้ใหม่มากๆนะไม่เคยเห็นเหมือนกันคือเริ่มต้นเลยเพราะว่าเราจะแบบทำนายด้วยแบบ สิ่งที่แบบว่ามันเรียวจริงๆอะค่ะนะคะดูว่าตรงหรือเปล่านะเพราะบางอย่างเช่นหมายเลขหนึ่งอะกลายเป็นว่าในช่วงสถานการณ์โควิดอะคิดเรื่องความรักเพราะบางทีอาจจะยังไม่ได้เจอคนรักประมาณนั้นนะผู้ที่เลือกหมูอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ทีเนี้ย แล้วก็เหงาเพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านนะคะสำหรับหมายเลขหนึ่ง นะคะอยากจะออกไปสังสรรค์อะไรเนี่ยต้องระวังก่อน นะคะ แล้วก็แต่ว่าแบบเหมือนกับความรักก็ยังดีอยู่นะถึงจะไม่ได้เจอแฟนก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะคะถ้าแต่งงานแล้วก็อยู่กับบ้านอยู่กับคนรักมีจะกลายเป็นว่าบางคนอ่ะมีปัญหาเรื่องความรัก ตอนโควิดแต่เนี่ยไม่มีนะคะดี นะคะมาดูเรื่องของวันหมายเลขสองนะคะ ผู้ที่เลือกรูปนี้นะก็คือเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างว่ากลายเป็นว่าชอบอยู่คนเดียวนะคะในช่วงนี้แล้วถามว่าอยู่คนเดียวดีไหมดีมากๆนะคะคนเลือกหมายเลข2ดีมากๆในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะจะคิดอะไรได้เยอะขึ้นนะคะคิดอะไรได้เยอะขึ้นในช่วงนี้นะคะมีความสุขในการอยู่กับตัวเองนะคะบางคนนะอาจจะทำงานประจำเนาะแล้วก็ทำงานมานานแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากพอ แบบทำงานที่บ้านนะคะบางทีเนี่ยมันจะยุ่งกว่าทำงานข้างนอกอีกนะคะแต่ว่า กลายเป็นว่ามันได้พักไงมันได้อยู่บ้านบ้างรู้สึกว่าฉันปกติฉันออกตลอดเลย ฉันได้พักผ่อนกับบ้านจริงๆเราก็จะคิดไอเดียหรืออะไรใหม่ๆได้ดีนะพอแบบหมดสถานการณ์โควิดนะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากทายไปเลยนะคะสำหรับคนเลือกหมายเลข2นะจ๊ะ จะเป็นการความสำเร็จนะคะแล้วก็ความสุขนะคะที่แบบใช้กับตัวเองมากกว่านะคะในสถานการณ์โควิด อ่ะเทวดาอยากบอกอะไรคุณนะคะในคนที่เลือก card อันนี้นะคะเป็นรูปยัน นะคะ อ่ะจริงๆแล้วเนี่ย คนนี้เลือกยันอันเนี้ยจริงๆมีความเศร้าหมองในจิตใจมากในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะรู้สึกไม่ดีมาก รู้สึกมีปัญหานะคะแล้วท่านก็บอกให้คุณเนี่ยระวังนะคะ ในการแบบระวังว่าแบบตัวเองจะแบบเข้าใกล้กับคนติดโควิดหรือตัวเองจะติดโควิดได้นะคะให้ระวังมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกนะคะการ์ดใบที่3ระวังนะคะฉะนั้นเนี่ยปกป้องตัวเองนะคะด้วยการที่ป้องกันตัวเองการ์ดอย่าตก นะคะ แล้วก็ดูคนรอบข้างด้วยว่าเขาไปไหนมาไหนมาหรือเปล่านะคะนี่คือคนที่เลือกหมายเลข3ต้องระวังมากๆเลยนะคะระวังเกี่ยวกับโควิดมากๆเลยนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ แต่คือถ้าคุณน่ะ เหมือนแบบ รู้จัก ให้ความสุขกับตัวเองหรือภาวนาสวดมนต์ไหว้พระอะไรพวกนี้ค่ะคุณก็จะแบบปลอดภัยนะคะคุณก็จะปลอดภัยแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่แข็งแรงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออยากให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีสำหรับคนเลือกหมายเลข3นะ Take care Take care สำหรับหมายเลข3จ้ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคนเลือกหมายเลข4จ้ะ หมายเลข4นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะคนเลือกหมายเลข4 แปลกมากไพ่จะค่อนข้างไปทางเดียวกันหมดนะคะสำหรับของแต่ละคนยกเว้นผู้เลือกหมายเลข3นะ โอ้เลือกหมายเลข4เนี่ยระวังโควิดเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยค่อนข้างชัดมากเลย ระวังโควิดคือเทวดามาเตือนเลยนะ ป้องกันตัวเองดีๆนะคะปกป้องตัวเองดีๆกาดอย่าตก นะคะแล้วก็ไกลผู้คนรักษาศีลด้วยดีมากเลย นะคะแล้วก็เหมือนสวดมนต์ไหว้พระนะคะให้ดีๆเชียวละนะคะเพราะว่ายังมีโอกาสมากที่คุณจะแบบ เสียคนรักหรือเสียแบบเกี่ยวกับโควิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างไม่ดีนะคะอันนี้คือเตือนไว้ฉะนั้นกาดอย่าตกนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายว่าคุณจะต้องเจอเรื่องนั้นแต่คุณต้องระวังมากกว่าผู้อื่นมาเตือนเนี่ยถือว่าดีแล้วนะคะจะได้ระวังนะจ๊ะเพราะว่าคนรอบข้างคุณอาจจะแบบมีโควิดอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณจะต้องกังวลแล้วเชื่อไหมส่วนใหญ่คุณจะรอดนะแต่คนรอบข้างคุณน่ะจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะให้ระวังนะคนรอบข้างรวมแบบเพื่อนร่วมงานรวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้น หมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข5นะคะ หมายเลข5มาดูกันนะคะคนที่เลือกการ์ดใบที่5เป็นยังไงบ้าง เทวดาอยากจะบอกอะไรอยากจะเตือนอะไรเราหรือเปล่านะคะ เทวดาอยากบอกอะไรเรานะคะสำหรับหมายเลข5นะคะก็คืออยากบอกว่า จริงๆอ่ะผู้ที่เลือกหมายเลข5เนี่ยถ้าอยู่บ้านอ่ะดีแล้วนะคะอย่าออกไปเที่ยวไหนนะคะดีที่สุดทำอะไรก็ทำที่บ้านนะแล้วจริงๆเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณพยายามซ่อมแซม ดูแลบ้านด้วยนะคะประมาณนั้นนะคะแต่คุณมีความสุขนะมีความสุขแล้วก็มีแบบถึงเวลาเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่า เหมือนกับไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองมากนะเหมือนแก้ปัญหาได้เหมือนรู้วิธีปรับตัวในตัวเองด้วยว่าเช่นสมมติเหมือนช่วงนี้อาจจะทำอะไรไม่ได้ก็แบบขายออนไลน์เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนหมายเลข5นะคะเหมือนจะแบบเป็นผู้ที่แบบผ่านอะไรไปได้ด้วยดีแต่ถามว่าจริงๆอ่ะเริ่มต้นจากปัญหานะ แต่ว่าหาทางออกของตัวเองในช่วงโควิดได้ดีมากๆสำหรับคนเลือกหมายเลข5ค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับ แคมเปญนี้เนาะว่าแบบว่าใครเลือกหมายเลขอะไรเป็นยังไงนะคะสำหรับ pick a card นะคะในชุดที่ว่าโควิดฉะนั้นเนี่ยผู้ใดเนี่ยที่แบบอาจารย์ทายไว้เนี่ยเกี่ยวกับว่ามีความเสี่ยงอ่ะก็ให้ระวังนะคะเราจะได้ไม่ประมาทไงนะคะเราจะได้ไม่ประมาทนะคะการถือศีล เนี่ยคือทำตัวเป็นปกตินะคะไม่ไปที่อโคจรนะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็เหมือนสวดมนต์ไหว้พระนะคะก็จะป้องกันพลังงานไม่ดีได้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขนะคะในช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ